นบวอนเทพทรไทยทั่วโลกา ขอจงมาปกเกล้ายังกระหม่อม อาราธนาพระพุทธธรรมมาหอม แต่งดีดาน้อมถวยต่างสุมาลี มือสันวันดีสิโสดทรงมูลธา องค์พระปฏิมาพระพุทธกันธราวิชัย อภิสมัยธรรมนายก ให้มาซอยปกเกลื่อมกังยังกะหม่อม ฝูงถ้วยข้าสิน้อม ว่าสาธุเทิน